สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อทันใจ หลังยันน้ำเต้า วัดศรีมหาราชา จังหวัดชลบุรี ปีสองห้าสามแปด เป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่อทันใจนั่งเต็มองค์ ด้านล่างจะเขียนว่า หลวงพ่อทันใจ วัดศรีมหาราชา ด้านหลังเหรียญจะเป็นยันน้ำเต้า มีอักขระล้อมรอบ ยันน้ำเต้าจะมีพุทธคุณครบทุกด้าน ไม่ว่าด้านเมตตามหานิยม แคล้วคลาด ป้องกันภัย มหาเสน่ห์ มหาอุด รวมทั้งขับไล่ภูตผีปีศาจ ประวัติหลวงพ่อทันใจ วัดศรีมหาราชา จังหวัดชลบุรี ด้วยสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยา นริศรานุวัติวงศ์ และท่านเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี ได้ถวายหลวงพ่อทันใจ เพื่อเป็นพระประธานในอุโบสถ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพร วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อทันใจ วัดศรีมหาราชา จังหวัดชลบุรี เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ